เนย ปภาดาอวดหุ่นแซ่บหลังหย่า โสดแล้วสวยขึ้น เนย ปภาดานางเอกสาวชื่อดังแห่งวิกหมอดที่เพิ่งประกาศเลิกราแยกทางกับสามีไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาล่าสุดกลับมาเฉิดฉายความสดใสแบบสาวโสดอีกครั้ง เนย ปภาดาโชว์หุ่นแซ่บในชุดบิกินี่ หลังจากสถานะความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเนย ปภาดาก็ดูจะใช้ชีวิตอย่างอิสระมากขึ้นโดยเฉพาะทริปเที่ยวล่าสุดกับเพื่อนนักแสดงสาวชิงชิง คริษฐาที่ประเทศกรีซเธอได้โชว์หุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋วบนเรือยอชต์สุดหรู ภาพของเนย ปภาดาในชุดบิกินี่ถูกแชร์ลงอินสตาแกรมและได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆและเพื่อนดาราที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยและความแซ่บของเธอ มุมมองของชาวเน็ต หลังจากภาพของเนย ปภาดาในชุดบิกินี่ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนต่างสงสัยว่าเธออาจจะกำลังใช้ชีวิตแบบอิสระมากขึ้นหลังจากเลิกรากับสามีและบางคนก็มองว่าเธออาจจะกำลังโสดและพร้อมเปิดรับความรักใหม่แล้วก็เป็นได้ ความคิดเห็นของเพื่อนดารา เพื่อนดาราหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยและความแซ่บของเนย ปภาดาในชุดบิกินี่บางคนก็แซวว่าเธอสวยขึ้นหลังจากเลิกราบางคนก็บอกว่าเธอเป็นตัวแม่ของความเซ็กซี่ สรุป เนย ปภาดาถือเป็นนางเอกสาวที่ได้รับความนิยมสูงและหลังจากประกาศเลิกรากับสามีเธอก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆและเพื่อนดาราอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นเธอยังคงสวยและเซ็กซี่ไม่เปลี่ยนแปลงเธอคือตัวอย่างของผู้หญิงที่เข้มแข็งและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้จะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากก็มาแล้วก็ตาม